กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ขอแนะประชาชนเตรียมพร้อมรับมืออุทกภัย โดยติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศเตือนภัย พร้อมปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เก็บกวาดขยะ กำจัดวัชพืช ไม่ให้อุดตันท่อน้ำและทางระบายน้ำ นำกระสอบทรายมาวางเป็นแนวคันกั้นน้ำ ป้องกันน้ำท่วมบ้านเรือน ตลอดจนจัดเตรียมถุงยังชีพ และเอกสารสำคัญไว้ในซองพลาสติกกันน้ำ ไว้บริเวณที่สามารถจะนำติดตัวได้ทันทีที่ต้องอพยพเมื่อเกิดอุทกภัยให้ประเมินสถานการณ์ หากยังสามารถอาศัยอยู่ในบ้านเรือน ให้ขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ขึ้นบนที่สูง อพยพสัตว์เลี้ยง และเคลื่อนย้ายยานพาหนะไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย ตัดกระแสไฟฟ้า ห้ามใช้หรือสัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้า ในขณะที่ร่างกายเปียกชื้น หรือยืนอยู่บนพื้นที่ชื้นแฉะ ห้ามเข้าใกล้แนวเสาไฟฟ้า หรือสัมผัสวัตถุที่เป็นสื่อนำไฟฟ้า เพื่อป้องกันไฟฟ้าดูด อีกทั้งระวังอันตรายจากสัตว์มีพิษและวัสดุมีคมที่จมอยู่ใต้น้ำ และหลีกเลี่ยงการประกอบกิจกรรมบริเวณที่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยว กรณีสถานการณ์รุนแรงให้อพยพไปตามเส้นทางที่ปลอดภัย และหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางที่มีระดับน้ำท่วมสูงเหนือเข่า เพราะจะทำให้จมน้ำเสียชีวิตได้